ปล่อยปู
<laughs>
เอาพี่อ่ะ
ปล่อยปูนะคะ ปล่อยปูลงทะเลนะคะ
ลูกเอามือเลย
ผู้ใจบุญนะคะ เอาปูมาปล่อย ปล่อยลงทะเล เขาได้ไปทำมาหากินนะคะ ออกลูกออกหลานนะคะ ไปออกลูกออกหลาน อีกเยอะแยะเลย มีปูม้ากับปูทะเลนะคะ
อืมเยอะเลยพี่เขาน่าจะเลือกให้เราหน่อย
ดูสิดูเขากิ้งลงไปยังไง ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เออดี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  น้องปูจะลงสู่ทะเลแล้วนะคะ น้องปูไปแล้ว ไปมีชีวิตที่ดีกว่านะคะ มีปลาด้วย ไปแล้วค่ะ ไปมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ น้องปูน้องปู ไปแล้วค่ะ ไปอีกตัว ไปนะคะ บ๊ายบาย
อ๋อนั่นมันเกี่ยวมัน
ไปแล้วเขาว่ายน้ำไปแล้วนู่นน่ะ ไปแล้ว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 
เขาไหว้หรือเปล่า
อ่าว่ายว่ายค่ะนู่นน่ะว่ายไปแล้วตัวนึง ว่ายได้ค่ะเพราะว่ายไปแล้ว
เกี่ยวออกกำแพง
ไปแล้วค่ะ ไปมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม
เออเนาะ พูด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  ไปติดด้วยก้นนั่นน่ะเนาะ
ไปแล้วไปบ๊ายบาย
เทพสไลเดอร์
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ก็มันไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วมีผู้ใจบุญนะคะ เอาน้องปูมาปล่อยไปมีชีวิตใหม่นะคะ ไปแล้ว ไปออกลูกออกหลานเยอะๆนะคะ <laughs> น้องปูลงสไลเดอร์ไปสู่ทะเลแล้วนะคะ โอ้ดีมากเลย